โอ้โห วันพระจันทร์สวยๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมต้องมีอะไรดีๆมาแน่นอน และแน่นอนว่าร้าน Bew PaKorn ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> มาปุ๊บก็กะจะขายของกันเลยหรือไง ตุนตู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 แป้งแป้งตูตูตุงตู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 กระแป้งกระแป้งกระแป้ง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 ตุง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 อ่ะยังไม่มีใครเข้าใจหรอก <laughs> มันหน้าตาเหมือนเดิมเลย <laughs> หน้าตาแบบ moonlit สุดๆ <laughs> หน้าตา moonlit คืออะไร หน้าตาแบบดำมืดทมิฬขนาดนี้ นี่เลย อ่ะ spoil นิดนึงนี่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 เลย ผมเดินตามอยู่ มันคืออะไรมันคืออะไร <laughs> มันคืออะไร เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอืมยัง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 ไม่เข้าใจใช่ไหมยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับยี่สิบเปอร์เซ็นต์มีโอกาสนะครับยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับในทุกๆสามสิบนาทีเนี่ย เจ้าผลไม้ข้างๆสักต้นหนึ่งเนี่ย จะกลายเป็นซอมบี้ครับ <laughs> ผมรอมาแล้วประมาณห้าชั่วโมงครับ ได้แค่ต้นเดียวครับผม <laughs> มาเรียบร้อย ขอบคุณมากเลยเจ้าซอมบี้ และผมให้ดูอะไรนะครับ ฟาร์มมานิดหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งเรียบร้อยนะครับ <laughs> โอ้โห ซอมบี้เต็มบ้านเต็มเมืองเลยครับตอนนี้ <laughs> บ้าคลั่งมาก หมายถึงว่าเราเนี่ยบ้าคลั่งมากทำไมยังไม่นอนเนี่ยตอนนี้แปดเก้าโมงเช้าแล้ว <laughs> กำลังคลั่งเลย อือเสียงโอ้โหโอ้ฝนดาวตกมาด้วยเหรอ โอ้ โอ้แป๊บหนึ่งนะ ผมมีอันนี้ด้วยนะ เจ้าสายล่อดาวตก แต่ว่าตอนนี้ผลไม้ฝั่งของเราเนี่ย ไม่มีอะไรน่าทำเป็นพิเศษนะ น้องยกเว้นนี่นี่เจ้าถั่วลันเตาอะปักถั่วลันเตานิดนึง เสาล่อเลยนะ เสาล่อในสตาร์อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ติด moonlit นี่ไง Star Center ไม่ใช่ Star Seller ครับ อันนี้เอออะไรอะไรอะไร เสียงอะไร เสียงอะไร <laughs> เสียงอะไรเฮ้ยเออ Star Seller อ่าปักปักปักตรงนี้หน่อยเอาละดาวตกแน่จริงก็มาตกฉันสิ แน่จริงก็มาตกฉันสิ <laughs> ไปทางโน้นผมไปเก็บได้ไหมเนี่ยมีอะไรติดมากับดาวเสาร์ไหมดาวตกสิไม่ใช่ดาวเสาร์ไปหมดแล้วนะสมอง <laughs> สติก็อย่าเพิ่งไปก่อนแล้วกันตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเราค่อยดูเจ้าซอมบี้ดาวตกผมอยากรู้ว่ามันช่วยไหมตอนนี้คือยังอยู่ในสถานะดาวตกนะครับมีโอกาสนะครับที่ดาวตกนะจก จะตกใส่พืชนะครับในสวนเราผมติด center แล้วแน่จริงก็มาตกฉันซินะ <laughs> เสียงอะไร <laughs> เสียงอะไรติ๊ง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 มาเดี๋ยวรอรอน้องตกดูสิอยากรู้ว่าการตกมันจะแบบมันจะตรงดิ่งมาระเบิดถั่วลันเตาเราเลยหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ซึ่งจากคลิปก่อนถั่วลันเตานะครับก็ออกฤทธิ์ออกผลนะครับออกมาเยอะเลยรอบนี้เพราะว่า เอ เอฟ เค ไปสักพักหนึ่งนะครับอ่ะยังยังยังไม่มานะ <laughs> ยังยังไม่ตกใส่นะผมอยากรู้ว่าเขาจะระเบิดเลยหรือเปล่าแล้วเขาจะเปลี่ยนผลเป็นสีแบบสวยงามมากเป็นสีมินิมอลมากเลยนะของเราเราขายไปหรือยังนี่เซชอลจะออกสีแปลกๆแบบนี้แหละ <gasps> โอ้ นี่โดนเลยโอ้ แล้วเปลี่ยนทั้งต้นเลย <laughs> <laughs> โอ้โห ใช่ไหมอันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนหรือยังมันเขียวเข้มขึ้นอะแป๊บหนึ่งนะเก็บก่อนขออนุญาตเก็บเก็บต้นบนสุดผมจะได้รู้นะครับอืมอ่าเต็มซะงั้นโถยขายหน่อยอย่ากดผิดนะถ้าผมขายหมดนี่คือเจ้าซอมบี้เอ่อเจ้าผลไม้ซอมบี้เมื่อกี้คือผมขายทิ้งหมดเลยนะ <laughs> อย่าเพิ่งขายทิ้งเอาละมาต้นข้างบนอะไรเนี่ยเพิ่งขายไปเมื่อกี้อ่ะขายหมดเลยผมล็อกซอมบี้เอาไว้ หนึ่งพัน ล้านโอเคโอ้เจ้าอันนี้ติดซอมบี้ด้วยเหรอนี่มะม่วงนะครับติดซอมบี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเรา preview คร่าวๆก่อนเจ้าตัวนี้นะครับเป็นมะม่วงนะครับติด Celestial ติดดาวตกนั่นเองติด Moonlit ติด Frozen แล้วก็ซอมบี้แล้วก็สายฟ้าฟาดแล้วก็โกเรียบร้อยนะครับแต่ว่าลืมติดอย่างนึงก็คือเอ่อเจ้าเอ่อ Bloodlit นะครับคูณสี่ลืมไปนิดนึงหายไปนิดนึงหกร้อยล้านครับ <laughs> มะม่วงหกร้อยล้านเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอ่ะอีกแป๊บหนึ่งผมผมแค่อยากรู้ว่าฝนดาวตกข้างบนเนี่ยมันตกทีเดียวคือทั้งต้นเลยใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอันนี้สงสัยอันเนี้ยเห็นไหมเป็นเป็นสีมินิมอลมากนะครับ นี่ไงติด Celestial เรียบร้อยครับคูณหนึ่งร้อยกว่าเท่าอะเจ้า beanstalk เจ้าถั่วลันเตาดูเจ้าถั่วลันเตาก่อนถั่วลันเตาเท่าไหร่ครั้งก่อนสามแสน สองล้าน <laughs> โอ้ยเพิ่มมาเยอะอยู่นะเออใช้ได้ใช้ได้อันนี้ Celestial นะครับใช้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูน้องไฮไลท์ของเราดีกว่าซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยผมบอกไว้เลยนะครับว่าติดทั้งหมดเรียบร้อยติดทั้งหมดในเกมจริงๆแบบติดหมดจริงๆ <laughs> แบบโอ้โหผมผมปั้นเขามากับมือผมภูมิใจกับตัวนี้มากอาจจะยังสีทองนะแต่จริงๆคือเขามีทุกสีตอนนี้ <laughs> อยู่ในตัวเนี้ยมันมีทุกสีเลยจนมันกลายเป็นสีทองเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมเวลาเราเดินเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูเดินมันจะมีควันเขียวๆออกมาครับ นี่ควันเขียวๆออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวให้เห็นไหมไหมท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเป็นควันควันเล็กๆท่านผู้ชมเห็นไหม อันนี้คือความสามารถของ อ่ามันคือความสามารถของน้องซอมบี้นั่นเองนี่จะเป็นแบบนี้เห็นไหมจะ ออกกลิ่นเขียวๆออกมาแบบเหม็นเขียวนิดๆเพราะว่าซอมบี้นะครับก็คือเขาก็เดสมอลเล่นานแล้วนะก็เลยกลายเป็นซอมบี้แล้วใครเอาอะไรเอ้ยเอ้ย เฮ้ยยังมาอีกเหรอ โอ้โหขอบคุณมากเลย <laughs> ขอบคุณมากเลยตอนนี้ <laughs> มาเลยครับมาเลยครับโอ้โหถ้าผมให้เจ้านี่นะครับอาหารเขานะครับจะได้ไปเลยนะครับสามล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> กินทีเดียวอิ่มยันชาติหน้าซึ่งมาเดี๋ยวเรามาดูหน่อยว่าเจ้าตัวนี้นะครับติดอะไรบ้างนี่คือเจ้า mushroom นะครับน้ำหนักเจ็ดสิบสี่กิโลเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาพวกน้ำหนักร้อยกิโลและสองร้อยกิโลนะเห็นไหมน้องแยมกำลัง เอ เอฟ เค ฟาร์มอยู่ <laughs> เดี๋ยวลองดูกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในพรุ่งนี้หรือสองวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวหาก่อนนะว่าจะหาได้ไหมซึ่งราคาน่าจะเพิ่ม สองถึงสาม เท่าเลยนะครับจากนี้อ่ะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ย mushroom เจ็ดสิบสี่กิโลอย่างที่บอกไปนะครับติดทุกอย่างในเกมอันแรกนะครับเป็น Bloodlit เรียบร้อยอันที่สอง Celestial นะครับฝนดาวตกเรียบร้อย <laughs> Moonlit ครับอันนี้เป็นกลางคืนที่ไม่ใช่เอ่อกลางคืนแบบกลางคืนเลือดนะครับเป็นกลางคืนปกติ Frozen นะครับอันที่สี่ที่ Frozen จะต้องได้เปียกก่อนแล้วก็ต้อง chilled ก็คือเย็นก่อนถึงจะเป็น Frozen แล้วก็เป็นแบบนี้ได้เรียบร้อย <laughs> ซอมบี้นะครับโอกาสการออก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในสามสิบนาทีประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับมาเรียบร้อย <laughs> ช็อกโกแลตเออไม่ใช่ช็อกโกแลตช็อกโอ้หรือผมลืมช็อกโกแลตไปเลยนี่โอ้ยังมีอันนึงช็อกโกแลตอ่ะเดี๋ยวผมค่อยไปหาเพิ่มนะ <laughs> เออนึกว่าหมดที่เออนึกว่าติดหมดทั้งเกมแล้วนะเออมีช็อกเก็ตด้วยนะครับสายฟ้าฟาดเรียบร้อยใช้สายล่อฟ้าแล้วก็ golden นะครับใช้แมงปอนั่นเองนี่ประมาณนี้ซึ่งถ้าอยากให้สุดกว่านี้ใช่ไหมท่านผู้ชมยังจะมีอีก rainbow เป็น rainbow น้ำหนักสูงซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยนะที่จะได้คือขอน้ำหนักสูงอย่างเดียวก็ได้นะเพราะเรามีแมงปอนะครับทำให้เป็น golden อยู่แต่ว่าถ้าอยากให้สูงกว่านี้จริงๆก็คือมีติด rainbow และก็ติดช็อกโกแลตครับสองอย่างนี้เนาะก็หมดเรียบร้อยในเกมนี้คลั่งมากครับ <laughs> คลั่งมากใครอยากให้ผมแจกต่ออะไรต่อเนี่ยได้เลยนะครับบอกเลยว่าโอ้ดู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 โอ้โหรังสีแบบทั้งม่วงทั้งแดงนะรวมกัน <laughs> รวมกันซึ่งเจ้าตัวนี้อ่าใครอยากให้แจกไหมพิมพ์มาได้นะครับซึ่งถ้ามันมีเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะแจกเจ้าตัวนี้นะแต่ว่าผมว่าผมอยากจะเก็บไปให้ได้สักล้านล้านก่อนนะครับวันนี้ไม่รู้ได้ไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ล้านนะครับเผลอกดผิดไปรอบนึงจากแสนล้านกลายเป็นสี่แสนล้าน <laughs> กดผิดไปไม่เป็นไรนะเหลืออีกห้าแสนล้านนะครับท่านผู้ชมไม่เยอะละมั้ง <laughs> คืนนี้วันนี้ไม่รู้ว่าจะฟาร์มครบหรือเปล่าและเดี๋ยวพอครบล้านล้านเดี๋ยวจะแจกรัวๆเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพยายามหาต้นใหญ่วันนี้นะทุกคนจะได้แบบรวยขึ้นกว่านี้อีกนะครับผม <laughs> เวอร์มากมาเดี๋ยวเรามาเช็คราคากันหน่อย <laughs> โอ้ โห อ๋อเมื่อกี้ผมตาฝาดแน่นอนแน่นอนตาฝาดแน่นอน <laughs> อ่าคุณพ่อค้าครับตีราคาให้มันดีๆนะครับเอาละมองให้ดีอันนี้มันไม่น่าจะแพงขนาดนั้นอ้าวพ่อค้ามองผิดใช่ไหม <laughs> เจ็ดพันล้านกลมๆถ้าผลไม้อันนี้ใหญ่กว่านี้โอ้ my god สองหมื่นล้านต่อชิ้น สองหมื่นล้านต่อชิ้นผมว่านะประมาณเลยนะอ่าตีแบบต่ำๆก็ได้ก็คือหมื่นล้านต่อชิ้นหมื่นล้านต่อชิ้นเรามีแรคคูนเพียบเลยในสวนอืม <laughs> อืมจะหลุดโลกไปขนาดไหนกันเนี่ยโอ้ไม่รู้แล้วครับ <laughs> โอ้ไม่รู้แล้วและเรียบร้อยครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้นะครับผมจะได้ล้านล้านหรือเปล่า <laughs> ขอบคุณมากเลยน้องซอมบี้แกทำให้เรารวยขึ้นมากเลยนะโอ้โหแต่ว่าโอกาสติดยากมากนะครับยากแบบสุดๆนะสี่ชั่วโมงติดอันเดียวเองสุดยอดครับตอนนี้หลุดโลกเรียบร้อยก่อนจะไปก็ <laughs> มีอยู่ห้าอันขอแบบระดับ ดี วาย สักอันหนึ่งสุดยอดครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะน่าจะไม่มีหลุดโลกไปกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่าคือตอนนี้เนี่ยโอ้มูลกูนี่ได้แล้วโอ้ขอบคุณครับคือเจ้าเห็ดก็คือราคาแพงลงมาต่ำลงมากับจากเจ้า candy ก็คือก็คือเห็ดนี่แหละนะราคาสูงที่สุดในเกมแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับถ้ามันมีอะไรเวอร์ๆเข้ามาอีกนะฮะถ้าผมเจออะไรที่แบบเจอเห็ดใหญ่วันนี้หรืออะไรก็ตามนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปอีกคลิปนี้ประมาณนี้ครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากความเวอร์ไว้ประมาณนี้ <laughs> เรียกผมว่าน้องยูรวยที่สุดในเกม <laughs>